ตอนที่ 903 ตำนานจักรพรรดิดาบธารา ชิ้นส่วนอวกาศที่แตกสลายเริ่มฟื้นตัว และทวีปที่ลอยอยู่ในกระแสน้ำวนเป็นเวลานานได้ถูกเจาะทะลุจนหมด เผยให้เห็นรูขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางหลายแสนกิโลเมตร นักรบหลายร้อยคนลอยอยู่ที่นั่น ยังคงตะลึงกับฉากที่เพิ่งเกิดขึ้น ทันใดนั้น พลังงานอันทรงพลังปรากฏขึ้นกลางอากาศ บุคคลเหมือนสวมเกราะโลหะที่เปล่งแสงสีดำปรากฏขึ้น และความกดดันที่ไร้รูปร่างของเขาแผ่ขยายออกไป ทำให้นักรบมนุษย์หลายร้อยคนเงียบ นั่นคือจักรพรรดิหมิงโม่ เผ่าพันธุ์จักรกล เขามาจากเผ่าพันธุ์จักรกลจักรพรรดิหมิงโม่ ทำไมเขาถึงมาที่นี่เร็วขนาดนี้ เจ้าไม่เคยได้ยินหรือว่าเขาจะให้รางวัลถ้ารู้ตำแหน่งของจักรพรรดิดาบธารา ข้าเกรงว่ามีใครบางคนในค่ายมนุษย์ทำพิกัดรั่วไหลออกมา ดังนั้นจักรพรรดิหมิงโม่จึงสามารถมาได้อย่างรวดเร็ว ท่ามกลางขุมพลังมนุษย์นับร้อยเกือบทั้งหมดอยู่ในระดับจักรพรรดิ แต่มีค่อนข้างน้อยในระดับต่ำและระดับสูง ต่อหน้ากษัตริย์หมิงโม่ผู้ยิ่งใหญ่ ทั้งกลุ่มมนุษย์ต่างไม่กล้ายุ่ยวนเขา กษัตริย์หมิงโม่ยืนอยู่ในความว่างเปล่า มองไปรอบๆและตะโกนอย่างโกรธเคือง จักรพรรดิแห่งจักรพรรดิดาบธาราอยู่ที่ไหน จักรพรรดิหมิงโม่ นักรบแห่งค่ายมนุษย์อาจไม่กล้าท้าทายเขา แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขากลัวเขา นักรบขนาดเท่าภูเขาเล็กๆพูด จักรพรรดิดาบธาราเพิ่งต่อสู้กับจักรพรรดิหนวดดำและหลังจากการต่อสู้เขาฆ่าจักรพรรดิหิมะก่อนจากไปเขาควรจะเคลื่อนย้ายผ่านดินแดนแห่งเทพไปไกลแล้ว เขาต่อสู้กับจักรพรรดิหนวดดำ จักรพรรดิหมิงโม่มองไปที่นักรบผู้นั้น จักรพรรดิหมิงโม่พูดขึ้น เจ้าเห็นเองหรือ ชัวร์การฉายแสงปรากฏขึ้นกลางอากาศทำให้เกิดภาพสามมิตินี่คือสิ่งที่มีแม้กระทั่งในโลก อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีจักรวาลนั้นก้าวหน้ากว่าอย่างเห็นได้ชัด เป็นการจำลองการต่อสู้ระหว่างจักรพรรดิดาบธาราและหนวดดำ 100% ที่เล่นซ้ำก่อนหน้าพวกเขา จักรพรรดิโม่เฝ้าดูอย่างเงียบๆจนจบ เขาและจักรพรรดิหนวดดำเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในสนามรบนอกอาณาเขตทั้งหมดในระดับของพวกเขา การดูการฉายภาพเสมือนนี้สามารถเห็นความลึกลับมากมายไม่ต้องสงสัยเลย การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการเผชิญหน้าทดสอบอีกฝ่ายเบื้องต้นระหว่างจักรพรรดิหนวดดำและจักรพรรดิดาบธาราเท่านั้น ในจักรวาลเว้นแต่พวกเขาต้องการต่อสู้เพื่อชีวิตและความตายพวกเขาแทบไม่จะเผาร่างศักดิ์สิทธิ์อมตะ ทั้งจักรพรรดิหนวดดำและจักรพรรดิดาบธาราไม่ได้เผาร่างอมตะเลย หนวดดำเหเต๋าใช้วิธีการพื้นฐานที่สุดของเขาเท่านั้น ค้อนเทพเจ้าของเขา จักรพรรดิหมิงโม่พึมพำเขาใช้เพียง1 ใน 3เทคนิคและจักรพรรดิดาบธารานั้น ข้าได้ยินมาว่าเขาเชี่ยวชาญด้านดาบมากที่สุดแต่คราวนี้เขาใช้อาวุธจิตวิญญาณหรือ และเขามีจักรพรรดิธนูจ้งเจี้ยนเป็นทาสของเขารายงานยังบอกว่ามีจักรพรรดิเทียนเจิ้นและจักรพรรดิสายรุ้งจีหงจักรพรรดิเทียนเจิ้นนั้นที่ได้รับการช่วยเหลือจากเขาในขณะที่จักรพรรดิสายรุ้งจีหงมาจากค่ายอื่นเขาให้ความเคารพจักรพรรดิดาบธาราควรเป็นทาสเขาน่าจะเป็นทาสด้วย เขามีทาสกี่คนกันความเร็วของเขามันบ้าไปแล้ว การป้องกันของเขามีชื่อเสียงมานานแล้วและตอนนี้เขาได้เปิดเผยอาวุธจิตวิญญาณของเขาจักรพรรดิหมิงโม่รู้สึกเหมือนกับว่าจักรพรรดิดาบธารานี้ลึกลับจริงๆด้วยไพ่เด็ดมากมายความจริงที่ว่าเขาไม่ยอมปล่อยให้พวกทาสโจมตีแทนแสดงถึงความมั่นใจของเขาเอง นักรบมนุษย์จำนวนมากต่างมองดูจักรพรรดิหมิงโม่โดยสังเกตปฏิกิริยาของเขาเมื่อเขาดูการต่อสู้เสร็จเขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าจักรพรรดิดาบธาราคู่ควรกับชื่อของเขาและแม้ว่าเขาจะมีสมบัติที่แท้จริงเขาก็คู่ควรกับสมบัติเหล่านั้นหลังจากนั้นเขาก็ teleport ออกไป จักรพรรดิหมิงโม่ได้หายไปแล้วแต่คำพูดเหล่านั้นทำให้นักรบหลายร้อยคนตกใจ จักรพรรดิหมิงโม่รับรู้ถึงความแข็งแกร่งของจักรพรรดิดาบธาราแล้ว เขาตระหนักดีว่าจักรพรรดิดาบธารานั้นคู่ควรกับสมบัติของเขา น่าเสียดายดูเหมือนยากที่จะเห็นทั้งคู่ปะทะกัน ตั้งแต่จักรพรรดิหมิงโม่พูดอย่างนั้นจะไม่มีใครตามจักรพรรดิดาบธาราอีกต่อไปการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้จักรพรรดิดาบธาราพิสูจน์ความแข็งแกร่งของเขา นักรบหลายคนถอนหายใจมีเพียงผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่คู่ควรกับสมบัติที่แท้จริงผู้อ่อนแอจะต้องระมัดระวังที่จะไม่เปิดเผยสมบัติของพวกเขาไม่อย่างนั้นคงโดนโจมตีแน่ และจักรพรรดิหมิงโม่แม้แต่จักรพรรดิแห่งดาบทั้งเจ็ดซึ่งหนึ่งในสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีสมบัติไม่มากนัก เช่นเดียวกับจักรพรรดิแห่งดาบทั้งเจ็ดแม้แต่ดาบทั้งเจ็ดของเขาก็ยังเป็นสมบัติล้ำค่าและสมบัติล้ำค่าอื่นๆอีกหลายชิ้น เช่นเดียวกับหนวดดำเหเต๋าและหลัวเฟิงทุกคนในสงครามนอกเขตรู้เกี่ยวกับสมบัติของพวกเขาแต่ไม่มีใครโจมตีพวกเขาเพื่อหาสมบัติ นี่คือความแข็งแกร่งและการต่อสู้ครั้งนี้โดยที่จักรพรรดิดาบธาราเผชิญหน้ากับหนวดดำเหเต๋านั่นเป็นข้อพิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งของเขา มันพิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีความแข็งแกร่งในระดับนั้นเช่นกัน บางทีเขาอาจจะยังอ่อนแอกว่าหนวดดำเหเตาแต่ความเร็วและการป้องกันที่น่าสะพรึงกลัวของเขาทำให้เขารับมือได้ยากกว่าคนอื่นๆ การต่อสู้ครั้งนี้จึงทำให้ตำนานของจักรพรรดิดาบทาราแพร่กระจายไปทั่วสงครามนอกพื้นที่ นักรบนับไม่ถ้วนเริ่มเปรียบเทียบจักรพรรดิดาบทารากับหนวดดำเหเตาสุสานดำจักรพรรดิแห่งดาบทั้งเจ็ดและอื่นๆในสายตาของพวกเขา เขาอาจจะอ่อนแอกว่าคนอื่นๆเล็กน้อยแต่ความเร็วของจักรพรรดิดาบทาราก็ เพียงพอที่จะทำให้ผู้แข็งแกร่งนับไม่ถ้วนรู้สึกหวาดกลัวและสิ้นหวัง ข้าอยากพบจักรพรรดิแห่งดาบทั้งเจ็ดและจักรพรรดิหมิงโม่มากกว่าพบกับจักรพรรดิดาบทารา ยังมีโอกาสที่จะหนีจากคนอื่นๆอย่างไรก็ตามเมื่อเจอกับจักรพรรดิดาบทาราทันทีที่พื้นที่ถูกปิดกั้นซึ่งมันคือความเร็วเจ้าเร็วกว่าเขาไหมเจ้าหนีไม่พ้นแน่ ระวังอย่าไปยุ่งกับจักรพรรดิดาบทาราเมื่อ 6,000 กว่าปีที่แล้วเขาสามารถทนต่อการระเบิดของคริสตัลต้นกำเนิดวัลแคนที่แข็งแกร่งที่สุดได้แต่ตอนนี้เขาแข็งแกร่งกว่ามันช่างน่าทึ่งอะไรเช่นนี้การป้องกันของเขาแข็งแกร่งและความเร็วของเขาบ้าไปแล้วมันจะดีกว่าถ้าเราจะหลีกเลี่ยงเขา ตำนานของจักรพรรดิดาบทาราจึงแผ่ขยายไปทั่วในหมู่นักรบมากมายในจักรวาลทำให้เขามีชื่อเสียงในจักรวาล อย่างไรก็ตามหลัวเฟิงได้ออกจากวังวนแฝดหลังจากการต่อสู้ครั้งนั้นและเคลื่อนย้ายกลับไปที่ดินแดนของมนุษย์อย่างเงียบๆค่ายฐานของบริษัทจักรวาลเสมือนจริงหลัวเฟิงกลับมาที่จุดยืนของเขาในฐานะระดับผู้ครองดาว ขึ้นยานอวกาศของบริษัทจักรวาลเสมือนจริงและมุ่งหน้าตรงไปยัง เมืองแห่งความโกลาหล ของภูมิภาคปฐมภูมินายท่านขอรับจักรพรรดิอมตะผู้ควบคุมยานอวกาศกล่าวด้วยความเคารพหลัวเฟิงยิ้มและพยักหน้าและเข้าห้องโดยสารแยกต่างหากในยานอวกาศเพื่อพักผ่อน กัปตันจำเป็นต้องสุภาพกับหลัวเฟิงถึงเพียงนี้ด้วยหรือเขาเป็นแค่ผู้ครองดาว ด้วยความแข็งแกร่งของกัปตันท่านสามารถฆ่าผู้ครองดาวได้ด้วยการโบกมือของท่านสมาชิกลูกยานอวกาศกล่าวและลูกยานอวกาศคนอื่นๆที่อยู่ข้างๆฟังมีการพูดคุยกันเป็นจำนวนมากและพวกเขาก็พูดต่อว่านั่นคือหลัวเฟิงเขาโชคดีและได้รับการยอมรับให้เป็นศิษย์เจ้าเมืองแห่งความโกลาหล หากไม่ใช่ตัวตนของลูกศิษย์สายตรงของเจ้าเมืองโกลาหลเขาก็เป็นเพียงผู้ครองดาว คราวนี้มาเพื่อรับเขาเป็นหลักเราต้องส่งเขาไปที่เมืองแห่งความโกลาหลเป็นพิเศษถ้าเป็นผู้ครองดาวทั่วไปเขาต้องรอเท่านั้นและรอจนครบจำนวนผู้โดยสารถึงจำนวนที่แน่นอนแล้วกัปตันเพียงแค่ยิ้มหลังจากได้ยินสิ่งนี้ถึงจะเป็นผู้ครองดาวทั้งที่ข้าทำได้มันง่ายที่จะฆ่าเขาแต่เขาเป็นลูกศิษย์ของเจ้าเมืองแห่งความโกลาหล ไม่เป็นไรสำหรับทุกคนที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างลับๆแต่อย่าพูดออกไปถ้านายท่านหลัวเฟิงตรวจสอบรู้ด้วยตัวตนของเขาในฐานะศิษย์ของเจ้าเมืองแห่งความโกลาหลจะไม่มีใครสามารถปกป้องเจ้าได้ เราทราบแล้วกัปตันพวกเจ้าใจเย็นกัปตันเราไม่ได้โง่ เราแค่พูดว่าข้าทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของเขาราวกับว่าเราควรให้เกียรติเขาสมาชิกในยานพูดอย่างไม่พอใจ กัปตันส่ายหัวเป็นเรื่องปกติที่จะรู้สึกไม่ยุติธรรมในขณะที่เขารู้สึกแบบนั้นเช่นกันแต่เขายังคงต้องรักษาความเคารพอย่างสูงสุดเนื่องจากเขาต้องการปีนเข้าไปในบริษัทจักรวาลเสมือนจริงและต้องการอยู่ในตำแหน่งที่สูงถ้าความแข็งแกร่งของเขาไม่เพียงพอเขาก็ไม่สามารถรุกรานใครได้และสิ่งมีชีวิตอย่างหลัวเฟิงเป็นสิ่งที่ไม่สามารถรุกรานได้อย่างแน่นอน ความรุ่งโรจน์ของอดีตผ่านไปแล้วเกือบ 10,000 ปีแล้วหลังจากที่เขากลายเป็นศิษย์ของเจ้าเมืองแต่ข้าไม่เคยได้ยินว่าเขามีความสำเร็จใดๆข้าเกรงว่าคนอื่นจะลืมมันไปหมดแล้วกัปตันคิด ยานอวกาศบินไปหยุดในอากาศเหนือเมืองนายท่านนายท่านโดยมีกัปตันเป็นผู้นำสมาชิกทุกคนส่งหลัวเฟิงออกไปด้วยความเคารพ หลัวเฟิงจ้องมองไปที่พลังงานแห่งความโกลาหลที่ปกคลุมเมืองโบราณเบื้องล่างตั้งแต่เขามาเป็นลูกศิษย์ของผู้นำเมืองเขาได้รับสิทธิที่จะเป็นผู้อยู่อาศัยถาวรที่นี่อันที่จริงแม้แต่ระดับของเขาบนสะพานสวรรค์เพียงลำพังเขาก็มีสิทธินั้นแล้ว ในเมืองแห่งความโกลาหลที่ประทับของจักรพรรดิเจินเยี่ยนหลัวเฟิงรีบเข้าไปในคฤหาสน์เห็นศิษย์บางคนพร้อมกับศิษย์ที่แท้จริงคนอื่นๆศิษย์ที่หลัวเฟิงศิษย์หลายคนภายในตะโกนใส่เขาอย่างหลงไหลหลัวเฟิงยังถามศิษย์เหล่านั้นที่พบว่าอาจารย์ของเขาเจินเยี่ยนอาศัยอยู่ที่ใด สักครู่หลัวเฟิงรีบวิ่งออกไปนอกลานคฤหาสน์แต่หยุดกระทันหัน ข้าได้ยินเสียงเจ้าตะโกนจากระยะไกลเข้ามาสิเสียงของอาจารย์จักรพรรดิเจินเยี่ยนมาจากลานคฤหาสน์ หลัวเฟิงยิ้มและผลักประตูเข้าไป จักรพรรดิเจินเยี่ยนนั่งอยู่ที่นั่นและโบกมือปิดประตูอีกครั้ง เจ้ามาโดยไม่มีของดีมาพบข้าเลยหรือจักรพรรดิเจินเยี่ยนนั่งอยู่ที่นั่นและมองดูหลัวเฟิงดูเหมือนไม่แยแสหลัวเฟิงเลย หลัวเฟิงยิ้มและเมื่อเขาพลิกมือก็มีขวดไวน์แดงลุกเป็นไฟปรากฏขึ้นในมือของเขาขวดไวน์นี้มีขนาดเท่าฝ่ามือและมีรูปร่างแปลกๆคล้ายกับอุรังอุตังท้องโต จริงๆแล้วมีกลิ่นของกฎแห่งเปลวไฟจากนั้นหลัวเฟิงก็วางขวดไวน์ไว้บนโต๊ะของอาจารย์ด้วยความเคารพ ศิษย์กลับมาตามที่อาจารย์พูดพร้อมไวน์หลัวเฟิงพูดอย่างจริงจังข้าไม่รู้ว่าท่านพอใจหรือเปล่าท่านอาจารย์เขาดูไวน์ขวดอย่างระมัดระวังยื่นมือที่มีขนยาวของเขาออกมาลูบแล้วพยักหน้า ใช่นี้แหละต่อให้มีทรัพย์สมบัติมหาศาลในเผ่าพันธุ์มนุษย์ของข้าก็ยากที่จะซื้อไวน์นี้แม้ว่าเจ้าจะซื้อมันกษัตริย์ก็ทรงอานุภาพอย่างยิ่งล้วนต้องล้มละลายมีน้อยมากในเผ่าพันธุ์มนุษย์ของข้าและข้าได้ลิ้มรสเพียงถ้วยเดียวในฐานะอาจารย์ข้าไม่ได้คาดหวังไว้ ดีดี55จักรพรรดิเจินเยี่ยนมองหลัวเฟิงด้วยรอยยิ้มทันทีศิษย์รักข้าจักรพรรดิดาบธาราผู้ทรงพลัง ดูเหมือนว่าเจ้าจะได้รับอะไรมากมายจากการเดินทางไปยังสนามรบนอกอาณาเขต55หลัวเฟิงยิ้ม